เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนในวันนี้เลยก็ว่าได้หลังจากที่ทางด้านของสินมั่นคงประกันภัยที่ได้ออกมาประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก โดยเอกสารดังกล่าวนั้นได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าด้วยผลสืบเนื่องมาจากการระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ทางสินมั่นคงจะต้องใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยการติดเชื้อไวรัสโคโรนาแบบเจอจ่ายจบหรือโควิด ทู อิน วัน ตามแบบและข้อความหมวดที่สองเงื่อนไขทั่วไปและขอกำหนดข้อ สองจุดสี่จุดสาม และข้อ สองจุดห้าจุดหนึ่ง โดยให้กรมธรรม์ประกันภัยข้างต้นสิ้นสุดความคุ้มครองทั้งฉบับเมื่อล่วงพ้นกำหนด สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ผู้เอาประกันได้รับหนังสือเป็นต้นไปและบริษัทจะคืนค่าเบี้ยประกันภัยที่ได้รับมาแล้วแก่ผู้เอาประกันให้แล้วเสร็จภายในกำหนด สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่กรมธรรม์ประกันภัยสิ้นผลบังคับโดยหักเบี้ยประกันภัยสำหรับระยะเวลาที่กรมธรรม์ประกันภัยฉบับนี้ได้ใช้บังคับมาแล้วออกตามส่วนสำหรับความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวนั้นทางด้านของทนายคนดังอย่างทนายรัชพลศิริสาครได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กถึงการยกเลิกสัญญาประกันของสินมั่นคงโดยระบุว่าสินมั่นคงบอกเลิกสัญญาประกันภัยโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นผู้ที่เอาเปรียบผู้ที่ซื้อประกันเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าการบอกเลิกสัญญาจะเป็นไปตามข้อสัญญาก็จริงแต่เรื่องแบบนี้สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่ากปภ.ปล่อยให้บริษัทประกันทำสัญญาแบบนี้ออกมาได้ยังไงกล่าวคือสามารถบอกเลิกสัญญาได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายอะไรให้กับผู้เอาประกันเลยทั้งๆที่รู้กันอยู่แล้วว่าโควิดอาจจะระบาดรุนแรงได้ถ้าแบบนี้จะประกันไปทำไมเพราะถ้าโควิดไม่ระบาดบริษัทประกันก็ได้เงินแต่ถ้าโควิดระบาดบริษัทก็ยกเลิกสัญญาแบบนี้บริษัทก็มีแต่ได้กับได้เรื่องนี้คปภ.ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นั้นถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงเลยก็ว่าได้เพราะหลายคนนั้นได้ไปซื้อประกันและไม่ใช่เจ้านี้เจ้าเดียว แต่ยังมีอีกหลายเจ้าแต่ถ้าเจ้านี้ทำสำเร็จสามารถทำได้ยกเลิกสัญญาที่ซื้อไว้ได้แน่นอนว่าเจ้าอื่นๆเมื่อเขามีเกณฑ์ในการตั้งว่างบประมาณของเขาจะขาดทุนเมื่อมีผู้เอาประกันมากเกินไปเขาก็สามารถยกเลิกตามกฎหมายตามบริษัทเจ้านี้ได้ถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้ที่ซื้อประกันมาก่อนหน้านี้